เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
ตอนนี้ผมผม ผมสามารถใช้ทางตชด ที่วัดพนัญเชิงเป็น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 เรียกเป็นจุดขายของจุดเดียว นะครับนอกนั้นรู้สึกจะเข้าเมืองไม่ได้เข้าเมืองเมืองเมืองเข้าตัวเมืองไม่ได้เลยฮะเข้าตัวเมืองไม่ได้มีวัดพนัญเชิงที่สามารถได้ นอกนั้นเราก็ต้องวิ่งไปเอาไกลมากไกลมากนะฮะไกลไม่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 สามารถที่จะไปลำเลียงได้เยอะ ทางเราพยายามเรียกหาทางมาทุกหมู่ พยายาม พยายามที่จะวิ่งเข้าหาทุกหมู่เพื่อที่จะเอาของมาช่วยเหลือบรรเทานะฮะ ในส่วนของ ที่ทำการอบตก็ท่วมหมดท่วมหมดแล้วนะฮะดีว่าช่วงนี้ได้ได้ตชดจากจากเนี่ยจากจากวัดพนัญเชิงในช่วยเรียกเป็นเป็นหน่วยเป็นหน่วยเรียกส่งลำเลียงลำเลียงลำเนี่ยลำเลียงอาหาร ถ้าไม่มีหน่วยตชดเนี่ยผมว่าผมผมมีท้องแบนอยู่ลำเดียวนะฮะ ก็เรียกมันมีทั้งหมดสิบเอ็ดหมู่ วันนี้ไม่ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งได้หมู่หนึ่งวันหนึ่งได้หมู่หนึ่งนะครับไม่สามารถที่จะลำเลียงได้ตลอดนะครับ ครับขอบพระคุณนะครับตชดนะครับ มาร่วมส่งของให้เรานะฮะและของนี้ก็ได้รับ
ที่ที่ศูนย์ที่วัดพนัญเชิงครับของตชดเนี่ยตอนนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าคนครับ
บริจาคมาจาก กาชาดนะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับ และที่สำคัญนะครับก็คืออบตเรานะครับ
ภารกิจที่ทำก็
กำลังดูแลกันอยู่นะฮะดูแล
ประสานทางอบตในพื้นที่อำเภอเมือง นำสิ่งของเครื่องยังชีพและก็น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ที่ห่างไกลจากจากที่ที่ไม่สามารถจะเข้าถึงได้ครับ กำลังที่เหลือครับกำลังส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ออกไปปฏิบัติภารกิจมันก็มีภารกิจสนับสนุนทางอบต หันตาครับและก็เทศบาล เมืองอยุธยาและเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ส่วนกำลังที่เหลือนี่ก็จะสนับสนุนที่วัดพนัญเชิงครับกอกบรรจุทราย แล้วก็ดำเนินการวางแนวกระสอบทรายกั้นน้ำครับความสูงตอนนี้ได้เกือบสามเมตรนะครับทำมาตั้งแต่วันที่ สามสิบสิงหานะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ก็ลำบากครับ ลำบากมากนะครับแต่ว่าผมก็พยายามจะให้เข้าถึงจุดไกลๆที่สุดนะครับตชดจะเข้าในพื้นที่ที่ใครเข้าไม่ถึงนะครับจะเข้าไปช่วยนะครับ การอพยพคนถ้าได้รับการร้องขอนะครับรับการร้องขอที่ศูนย์ผมได้รับการประสานก็จะนำเรือท้องแบนนะครับ เข้าเข้ามาจุดที่ต้องการอพยพคนออกไปครับ ขอบคุณครับ
เมื่อฉัน เสียน้ำตา ก็มีเธอให้ซบตรงไหล ไม่มีคำบรรยาย ว่าเธอดีแค่ไหน ไม่มี อีกแล้วในโลกนี้ อยากให้รู้ว่าทุกสิ่ง
มีเด็กแรงปวดทั้งหมดเลยทั้งบ้านเลยอะ
ที่
ตอนนี้ขอร้องก่อนให้เลยว่าแต่มันมาไม่ได้ ใช่ หนูต่ออยู่อย่างเงี้ย แล้วของแค่นี้ก็คือว่าอาจจะพอเป็นไปได้กินไปแค่วันนึงแต่ก็คือรอรอทุกอย่าง ก็คือพายเรือมาแล้วก็คือต้องวิ่งมาอย่างที่พี่เห็นเนี่ยคือว่าถ้าเราพวกเราไม่ทำอย่างเงี้ยบางครั้งอะไม่ทั่วถึงกันคือหนูอยากให้พี่อะคือแบบว่าอยากติดต่อประสานงานกับทาง กันว่ามีความรู้สึกแบบว่าเออทั่วถึงกันหมดทุกบ้านทั้งหมดอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ไม่มีการตอบรับกลับมา นั่นแหละเพราะลูกหนูก็ยังเล็กอยู่ แล้วก็หลานที่ วันนี้คือเขาไม่สมประกอบอ่ะแต่คือเขาก็มีทางนู้นอยู่แล้วมันไม่มีน้ำอ่ะมันไม่มีอาหารที่จะเพียงพอตอนเนี้ย คือหนูหนูก็เข้าใจอยู่ว่าพวกป้าเข้าใจว่าหนูว่าหนูเข้าใจอยู่แต่หนูว่าหมู่บ้านหนูมันก็เยอะเหมือนกัน ทั่วถึงข้าวและถุงยังชีพอะค่ะคือตอนนี้หนูต้องการมาก
ชีวิต ฉันอีกครั้ง อยากขอบคุณ เธออีกครั้ง